สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้วยามเช้าๆวันที่ห้าผมยังอยู่ทางทางหลวงหมายเลขสี่ตามคำขอ วัดห้วยลึก หงส์ตัวใหญ่ยังใหญ่เลย อยู่ข้างทางไปเบิ้งบรรยากาศมุมสูงที่หลายคนบอกว่า แอดไทยมุมสูง หงส์ตัวใหญ่ๆอยู่ข้างทางสายใต้หน่อย คือทางหลวงหมายเลขสี่นี่ขออนุญาตหลวงพ่อเพิ่นบินโดรนบริเวณวัดเลยรวมๆเลยตอนเช้าทุกคนนี่โอ้โห อากาศอากาศเย็นนะช่วงนี้อากาศเย็นนี่สาธุชื่อวัดห้วยลึกอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แต่ว่าตำบลนี่อย่างล่ะ <laughs> นี่พระอาทิตย์กำลังขึ้นมองไปทางขวานะมันกำลังขึ้นละขึ้นเรียบร้อยแล้ว <laughs> หลายคนบอกว่าอยากเห็นละแอดจัดให้นี่